ยังอยู่กันที่เรื่องของภาพยนตร์นะคะแน่นอนว่าภาพยนตร์เนี่ยก็เป็นตัวเชื่อมหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนะคะเรากำลังจะวิ่งแล้วก็ก้าวกระโดดเข้าไปสู่การเปิดประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะแน่นอนว่าภาพยนตร์นั้นก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็ยังมีภาพยนตร์จากเพื่อนบ้านนะคะที่จะมาฉายในไทยด้วยยังไงไปติดตามจากรายงานของเราค่ะ
หันมองมาทางนี้ยังคงมี เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไป รากความรักนั้นมันยังลงไปลึกเท่าไหร่กิ่งใบมันก็ไปไกลเท่านั้น
ความรักระหว่างแรงงานหนุ่มเมียนมากับช่างสักสาวไทย ในหนังโรแมนติกคอมเมดี้รักภาษาอะไร Myanmar in Love in Bangkok นอกจากจะถ่ายทอดชีวิตชาวเมียนมาที่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองในกรุงเทพได้ใกล้เคียงความจริงแล้ว ยังทำให้เห็นอีกก้าวของนักทำหนังไทยที่มองไกลกว่าตลาดคนไทยในประเทศ จึงพยายามเจาะตลาดคนดูกลุ่มใหม่ ทั้งแรงงานเพื่อนบ้านที่มาทำงานในไทย รวมถึงโอกาสใหม่ในการนำหนังไปฉายในประเทศแถบอาเซียน
เฉพาะ เขาบอกว่า มันมีพม่าแรงงานพม่ามาทำงานในเมืองไทยเยอะแล้วนะเป็นแสนแสนคน เราก็ตกใจ เขาบอกว่าแค่ที่มหาชัยนี่ก็2-3 แสนแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออเหรอ คือจริงๆแล้วถ้าเรามอง demand ออกว่า มันอาจจะเป็นการดีด้วยซ้ำไปถ้าเรามาทำหนังให้คนพม่าซึ่งจากบ้านจากเมืองมาอะไรเงี้ยแล้วเขามีโอกาสได้ดู story คนของเขา ในเมืองไทย เราต้องมาเดินแจก handbill ใบปลิวให้กับแรงงานพม่า ประมาณนั้นเลยนะครับว่า ถึงมือเขาเลยเขาพูดไทยได้บ้าง แต่อย่างน้อยเนี่ยพอเขาเห็นชื่อเป็นภาษา พม่า แล้วโดยเฉพาะภาษาอังกฤษของเขาเปรี้ยแล้วเปรี้ยอยู่แล้วนะฮะคำว่า Myanmar in Love in Bangkok เขาก็ให้ความสนใจ ซึ่งมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออเนี่ย เราเดินมาถูกทางแล้วนะ เพราะว่า story มันเกี่ยวกับพวกเขา ก็ควรจะต้องมาบอกพวกเขาเลยว่ามันมีหนังของพวกเขาอยู่นะครับ
เราไม่ได้เคยได้มีโอกาสมาคลุกคลีกับเขาอย่างเงี้ยแต่ภาพยนตร์เรื่องเนี้ยพอแกได้มาคลุกคลีได้มาใช้ชีวิตกินอยู่กับเขาอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วสนุกนะเขาอยู่กันแบบ เขาอยู่กันง่าย ๆ แล้วก็ ถึงแบบว่าบางทีอะการที่เราพูดไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยบางทีฟังมันก็เป็นสีสันนะคะพี่มันทำให้เราแบบว่ายิ่งอยากจะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงเหมือนได้มุมมองใหม่ ๆ มากกว่าสำหรับการที่แบบเรามองเพื่อนบ้านชาวพม่าเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าดูหนังเรื่องนี้แล้วทั้งคนไทยทั้งพม่าครับ คนพม่าเขาเข้าใจกันมากขึ้นครับ คือเหมือน ชีวิตจริงเลยอะชีวิตจริงของคนพม่าคนหนึ่งกับสาวไทยครับ
อืม
ก่อนหน้านี้มีนักทำหนังไทยส่วนหนึ่งที่พยายามสร้างตลาดใหม่ผ่านการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน และนำเสนอภาพคนแต่ละประเทศในฐานะมนุษย์อย่างเท่าเทียม ไม่ใช่ตัวตลกอย่างที่สื่อกระแสหลักบางส่วนนำเสนอ เช่นศักดิ์ชัยดีนานที่โด่งดังจากหนังรักไตรภาคสบายดีที่ร่วมทุนกับประเทศลาว ซึ่งช่วยฟื้นวงการหนังลาวขึ้นมาอีกครั้งในรอบ 33 ปี และล่าสุดกับเมืองผี City of Ghosts ที่เตรียมฉายปลายปีนี้ ซึ่งร่วมทุนกับมาเลเซีย และไปถ่ายทำที่เมียนมา กัมพูชา ลาว และไทย
อ้าย น้องมีเรื่องจะบอก
ในขณะที่หนังไทยได้ออกฉายและโกยเงินจากประเทศเพื่อนบ้านไม่น้อย แต่คนไทยกลับแทบไม่ชมหนังอาเซียน ทั้งที่หนังหลายเรื่องได้คว้ารางวัลในระดับนานาชาติ แม้การนำหนังเพื่อนบ้านมาฉายในไทยจะเสี่ยงขาดทุน แต่ในเดือนตุลาคมนี้ สไบกง คนหนังเหนียว หนังกัมพูชาฟอร์มยักษ์ที่ทำรายได้สูงสุดในประเทศ ก็เตรียมเข้าฉายในไทย ซึ่งนี่ก็เป็นอีกความหวังของผู้จัดจำหน่ายที่อยากให้คนไทยได้ดูหนังอาเซียนและเข้าใจเพื่อนบ้านมากขึ้น
มันคือพูดถึงทุนเนี่ยเราขาดทุนแน่ๆแต่ว่าทำยังไงที่คนจะเปิดใจเราได้ดูเอาแบบไม่ต้องขาดทุนอ่ะเอาพอดีพอดีพอดีแต่ได้เห็นวัฒนธรรมเขาก็อยากจะนำเสนอให้คนไทยได้เห็นโอกาสต่อๆไปพยายามอยู่ครับ ถ้าเกิดคุณสนใจจะทำหนัง โดยการมี cross cultural อ่ะมีการแลกเปลี่ยนดารากันหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมลองทำดูไม่ต้องใช้ทุนเยอะแยะมากมายแต่ว่าต้องเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ ความสนุกของสองชาติเขาดูหนังคล้ายๆเรา หนังผีเข้าผีออกที่ผมไปฉายในพม่ารายได้ดีมากพี่มากพระโขนงในพม่ารายได้ดีมาก มันมีเรื่องของความตลกมันมีเรื่องของ ธรรมเนียมและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันเข้าใจง่าย
AEC เป็นกระแสขึ้นมาแล้ว และเราก็เป็นคน ที่ลงทุนทำหนังอยู่ในอุตสาหกรรมหนังไทย อุตสาหกรรมหนังไทยเองก็ต้องสำรวจดูว่ามันมี demand พอไหม ถ้ามันมี demand พอต่อไปเรื่องวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีในระดับเพื่อนบ้านของเราเนี่ยมันไม่ยากที่จะมี story ถ้ามันมี demand พอ เพื่อนบ้านเราก็ต้องศึกษาเราด้วยว่าถ้าเกิดเขาจะทำ story ไหนที่คนไทยชอบดู สมมติอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นการบ้านนะฮะการบ้านของแต่ละชาติ ที่จะมาร่วมกันเป็นประชาคมที่จะต้องแลกเปลี่ยนกันเกือบจะทุกเรื่องนะฮะ
การพยายามนำเสนอความหลากหลายของผู้คนในแต่ละประเทศผ่านแผ่นฟิล์มของนักทำหนัง นอกจากจะทำให้เห็นวิถีชีวิตที่แท้จริงของผู้คนในอาเซียนแล้ว ยังช่วยให้เข้าใจและยอมรับความแตกต่างของเพื่อนบ้านมากขึ้น ก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558
ถึงมันไม่ได้มีอะไรพิเศษ
แต่ความพยายามเหล่านี้คงสูญเปล่าหากผู้ชมไม่ให้โอกาสและเปิดใจดูหนังเหล่านี้
ไม่มีเรื่องชวนฝัน แค่ได้พบ และพูดคุยกันแค่นั้น
แก้วตาเกตบึงการ Voice TV
กลับรู้สึกคิดถึงเธอ
รายงาน